ก่อนจะรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัส
I go.
ดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dota 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Bloodseeker
As the twins direct.
ใน patch นี้ถูกปรับมานิดหน่อย นิดของนิดเลย ก็
Yes.
เดี๋ยวอธิบาย skill กันสักนิดนึงนะครับ skill 1นะครับเป็นการกินเลือดตัวเองนะครับ
I go.
แล้วก็จะเพิ่มความเร็วโจมตี อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Haste!
แล้วก็เพิ่มความเสียหาย skill เพิ่มขึ้นนะครับ
By the flayed ones.
โอ้ย เจอเป็น Drow Ranger โคตรเกลียดเลยเว้ย
The search continues.
เวลามันกินเลือดตัวเองเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ อุ้ย ไม่ได้
Oh no.
skill 2เป็นเปิดวงใบ้ครับ
Yes.
เปิดวงปุ๊บ พอมันระเบิดตัวที่อยู่ในวงก็จะโดนใบ้ทั้งหมดนะครับ
As you wish.
แล้วก็ skill 3 เป็นการฆ่า creep หรือ deny creep หรือฆ่าฮีโร่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเด้งเลือดนะครับ
Enough hide and seek.
แล้วก็ถ้ามีศัตรูที่เลือดน้อยใน map เราก็จะเห็นนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเรานะครับ แต่ว่าใน patch นี้ถูก nerf ลงมานะครับ ความเร็วจากอัพเต็ม 40% กลายเป็นเหลือแค่
I gain strength,
40 นะครับ
so it shall be.
ก็แล้วมาเลนบนอย่างนี้สู้ยากเจอ Drow Ranger กับไอชื่ออะไรนะ Disruptor มันป่วนจริง
Very well.
มันกดเราเต็มที่
Dire's courier has been slain.
นี่ creep ใหม่ creep ธง
Enough hide and seek.
ต้องเอาได้นี่สองเท่ากับ creep 2ตัวนะครับโอ้นกเราโดนตัดอ่ะเนี่ยนาทีกว่า แย่เลย ไม่รู้จะออกอะไรก่อนเลยเว้ยจะเข้าป่าฟาร์มก็ลำบาก
I go. As you wish.
ulti เป็นการสาดเลือดใส่ศัตรูนะครับ สาดเสร็จศัตรูเคลื่อนที่ก็จะโดนความเสียหายนะครับ
As the twins direct.
แค่นั้น ulti
My strength grows.
แต่แรงคือทำให้เขาไม่กล้าหนีเราอะประมาณนั้น
The search continues.
คือถ้า Drow Ranger ตัวเดียวคือ เราเอาได้นะ
I'm under attack.
By the flayed ones.
แต่เราไม่แน่ใจว่าไอ้ Disruptor มันอยู่ตรงไหน
I'm under attack.
Drow Ranger เวล6
Hemorrhage.
เข้ามานี่เข้ามานี่ยิบ
Blood gold.
ออกเป็นอะไรก่อนดี เกาะท้อนดีกว่า เกาะท้อนหรือว่า Blade Mail นั่นเอง Disruptor มันอยู่ไหน อยู่ข้างล่าง
Yes.
โอ้โห TP กลับเลยว่ะ โอ้โห
Flayed twins guide me.
เสียดาย ไม่คิดว่าจะมาไม้นี้ แต่ก็เสียเล เวลไปสักระยะครับ
So it shall be.
Drow Ranger
As you wish.
โอ้โห
Out for blood!
กะจังหวะผิดเว้ย โอเค
The search continues. Flayed twins guide me.
นี่จะ10 นาทีแล้ว ยังไม่มีสกอร์เลย
I grow stronger. Very well.
<laughs> Weep some more.
ดอเรนเจอร์ ดอเรนเจอร์มันป่วนอยู่
Go.
มันเอาเรื่องอ่ะ
Yes. Blood feud. Enough hide and seek. As the twins direct, the flayed ones send me strength.
Patch นี้มันปรับมาให้เลเวลขึ้นยากกว่าเดิมด้วยนะครับ
First blood!
โอ้ ทีมเราโดน first blood ไปแล้ว
First blood! Axe is impressed.
อุ้ย โชคดี ถือว่าโชคดี
By the flayed one.
โอ้
So
มันอยู่2ว่ะ ถ้าตัวเดียวอ่ะ น่าจะได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ Enigma มาช่วยหน่อยเด้
Enough hide and seek.
มา มีใครกล้าตีผมในนี้ไหมล่ะ
I see.
เออ มาดิ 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 ดอเรนเจอร์
I
ดอเรนเจอร์ จะ TP หนีก็ไม่
thirst.
Double kill!
ได้แล้วไอ้น้อง
So much blood.
โอ้โห กะไดป้อมไง ผม รอจังหวะนั้น
I will drain you dry.
อยู่ เพราะถ้าเขาโดนป้อมตีเขาต้องถอยหนี ผมก็เลยสาดอันติใส่เขา เขาจะได้ไม่กล้าวิ่งหนี
Gold for me.
เป็นไง สมอง
As you wish.
มาดิวะ มาดิวะ solo queue อ่ะ 2 ตัว
I'm under attack.
ต้นเกม อุ๊ยอุ๊ย เออ หลุดเว้ย หลุดเว้ยทันเว้ย
By the flayed ones.
<coughs> ไอ้ Disruptor นี่มันปวดฮะ
The search continues.
ผมต้องคอนช็อตหน่อยวะ
For the flayed ones, I grow stronger.
บัตเลต เพิ่มความเร็วดีกว่า
As the twins direct.
ความเสียหาย skill ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้
I smell blood.
เขาไม่น่ามี TP ป่ะ จะวิ่งหนีไปถึงไหนเชียว จะวิ่งหนีไปถึงไหนเชียว
Blood.
จะวิ่งหนีไปถึงไหนเชียว
Lie down.
<laughs>
Have a cookie.
มาดิวะ
For the Raw Twins.
Axe is pleased!
มานาไม่พอใช้วะ
So it shall be.
เลือดเหลือๆ จริงๆออกโซลิงมากดแลกเลือดจริงๆก็ได้อยู่นะ
May twins guide me.
ปรับเหมือนไม่ปรับตัวนี้
I go.
เล่นง่ายเหมือนเดิม มีเด็กมันลงมาอีกแล้วมันเด็กเพิ่ง TP มาเนี่ย เพิ่ง TP มาใช่ไหมพอเดินมาเปล่า
For the twins.
ไม่ ดูไม่ได้
Your middle tower is under attack! Haste!
I go.
The enemy has a bone to pick with your middle tower!
เออ มันไม่กล้าแหลมว่ะ มันไม่กล้า แหลม
So it shall be.
มันแหลมมันตาย Disruptor มันตาย
As the twin.
นั่นแหละ มันแหลมมันตายแบ็คโฮ
Dominating! Axis, please!
ไทนี่ เซอร์ไพ
In the air.
รส์
Mega kill!
เมกาคิว
Double kill!
Blood for the twin.
เซอร์ไพ รส์ แบ็คโฮ Enigma สวยจัด
As you wish.
<laughs> มาดิวะ มาดิวะ ต้นเกมกดดีนักเป็นไงล่ะ
I'm not ready.
โดน
I smell
Radiant's towers are fortified. Axe is just like Axe.
Flayed twins guide me.
มาดิวะ
I deserve this.
ดูนี่มันยังจะมาห้าวข้างบนอีกไหม
The search continues.
หายไปเลย <laughs> บอกเดินมาดีกว่าไว้ <laughs> ไปกลางละ เจอกับพ่อหมีเรา
Enough hide and seek.
เอา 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 ไซเลนเซอร์เซอร์ไพ
Unstoppable! Axe is pleased!
รส์
By the flayed ones.
ไซเลนเซอร์บอก Holy shit
Blood feud.
Your middle tower is under attack.
ลงมาให้ คิวแท้ๆ
Blood is in the air.
Double kill!
Very well.
Your middle tower is under attack!
ต้นเกมกดสนุกเลย
Yes. Yes.
ถอยกันดีกว่า ไม่มีอันติ ไม่มีอันติ
As you wish.
เขาไปอยู่ล่างกันหมดเลยเว้ย
Hemorrhage.
เอ้า ดอเรนเจอร์ ดอเรนเจอร์
The search continues.
เดี๋ยว รอก่อน 10 วิ
Flayed twins guide me.
ดอเรนเจอร์มันรู้ เดี๋ยวดอเรนเจอร์มันรู้ ว่าต้นเกมมันทำไว้เจ็บแสบแค่ไหน
Very well.
The enemy has a bone to pick with your middle tower. Your middle tower is under attack.
อยู่ปะวะ ดอเรนเจอร์
I strike.
ของดีงาม
As the twins direct.
รับเจอร์ เริ่มต้นที่ 10%
Axe sheds a tear for Radiant's courier. Metaphorically speaking,
ต่อไป ผมออก
Axe does not actually cry.
คอนตันดีกว่า นี่ไง
So it shall be.
เหมือนปักหวานไว้เลยวะ
For the flayed ones.
อุ้ย
Bring you dry.
เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึง โอ้โห
Bloodless.
มันอยู่2ว่ะ เกิดแล้วครับ เมื่อกี้เจอเซอร์ไพรส์กับ เขามา2โอ้โห โคตรแย่ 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 ไซเทนเซอร์ เอ้า ไอ้ดอเรนเจอร์
Mega kill!
ไอ้ดอเรนเจอร์นี่ยังอยู่
Enough hide and seek.
ไปไหน TP ก็ช่วยไม่ได้น้อง
The enemy's middle tower has fallen.
TP ก็ช่วยน้องไม่ได้แล้ว จังหวะเมื่อกี้อะ เลือดต่ำขนาดนั้น
As you wish.
มาถ่ายบ้าน ถ่ายบ้าน
The enemy's top tower has capitulated to superior force! Axe brought his thesaurus! Ha ha!
ฮ่าฮ่า จะได้คอนตันแล้ว ทีนี้ TP ไปเลย ติดคอนตันอเมริกาหน่อย
Out for blood.
เฮ้ย เพื่อนเราบวก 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 เพื่อนเราบวก
Unstoppable! Axe is pleased!
โอ้โห ไม่ได้ลาดนะ ผมกลางวงนานแล้ว
Bloodbath.
<laughs>
Yes.
ผมแค่กะช่วยใบ้จังหวะเมื่อกี้
Blood calls to blood.
มา ดอเรนเจอร์
Very well.
Radiant structures are fortified.
ออกฟอสตาร์มาเหรอ
I go.
โอ้โห เด็กมันรู้ดีจริงๆ
As the twins direct. The search continues.
มา คอนตัน BKB อย่างนี้ ต่อไป
Enough hide and seek. Open your veins.
วิ ชิบหายอะไรอย่างนี้ เกิดแล้ว อินิกมาแบ็คโฮ แบ็คโฮสวยมากเพื่อน
Your veins run empty.
โอ้โห ดอเรนเจอร์ชะล่าใจ ไง
So it shall be.
แบ็คโฮ
It's not time yet.
ไทนี่กับออกเมด โอ้โห ตันเล่นด้วย เขาไม่น่าแหลมว่ะ
The search continues.
ดูจากทรง โอ้โอ
Your blood is mine.
อ้าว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 
Killing spree!
อ้าวอ้าวอ้าว
For the flayed one.
อ้าวอ้าว มาอย่างนี้ triple kill ไปดิครับ
Triple kill!
เอาเป็นเพิ่มระยะ ulti ดีกว่า มันใกล้เกิน
Enough hide and seek.
ทีมนั้นหนีออกเลยวะ
Not yet.
<laughs>
By the flayed
ไอ้ดิสลับมันหนีออก
The enemy's bottom tower has fallen!
เลยว่ะ 0-5 โอ้โห
As the twins direct.
ไงล่ะ หยุดความโหดของบัตรซีกไม่อยู่ไง
I'm not ready.
เอ๊ะเจอวิ double damage
Double damage. Blood, I thirst.
Godlike! Axe is pleased!
มันอยู่ไหนละ
So it shall be.
โอ้น่าจะกลับไปแล้วล่ะ
As you wish.
เพื่อนเราเอากลางสวย
The enemy's middle tower has surrendered to gravity!
ไอเราก็โหดเกินพ่อหมี9ตาย 0
Radiant structures are fortified with 12 important vitamins and minerals.
วิ เพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้ว ผมยังฟาร์มคีปไปเลยไม่ได้ไม่ได้ ไปด้วย
Flayed twins guide me.
เดี๋ยวจะได้ BKB แล้ววะ <laughs> ฝั่งนั้นบอก N ช่วย N กูที
Very well.
วิโดนใบโดนใบเอาดิเอาดิเอาดิ
Under it.
เอาดิ
By the flayed ones.
เอาดิ
My Slide!
สวยพ่อหมี
Axe is pleased!
ผมขอไป
I go.
หาเติมเลือดก่อน ไซเลนเซอร์แม่งตีเจ็บเหมือนกันเว้ย
So it shall be.
อ้าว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 
The enemy's top tower has fallen!
อ้าว ไปไหนดอลเลเจอร์ ไปไหน
Kill!
วิอย่างนี้แย่ อย่างนี้แย่ ตายว่ะ
For the
วิ
flayed ones.
ไม่ทันตีไม่ทัน
For me.
มา
From blood-shrouded peaks, I return.
เกิดแล้วไอ้ดิสลับ มันกลับมาแล้ว skill มันป่วนชิบเป่ง เราได้ BKB แล้ว ต่อไปออก เป็นโยเนียครับ
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
ได้ ตีไวๆหน่อย
Enough hide and seek.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen! Do not blame Axe.
The search continues.
ของป่า tier 3ขอสวยๆหน่อยสิ
Visibility.
มีไหม ยังไม่มา
Not yet. Flayed twins guide me.
It's a Venomancer Enhancer.
อุ๊ย เจอแล้วตัวหนึ่ง
As the twins direct.
เจอเปล่า เอาเลย
Holy shit!
นี่แหละ ผมแค้นมันมานาน
Double kill!
โอ้โห แต่พ่อหมีได้วะ อะโถย
Very well.
พ่อหมีจะโหดไปแล้ว 12-0 อะ จะโหดไปแล้ว เกินหน้าเกินตาจริงๆ
Out for blood.
เอาเซอร์ไพรส์ BKB ไปดิ
I'm under attack.
เซอร์ไพรส์ BKB ไปดิ โอ้โห
By the flayed ones.
เซอร์ไพ รส์
Open your veins. The flayed ones send me strength.
อีก1,000อีก1,000โยเนีย
I go.
เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ เมื่อกี้ไม่มีอันติหรอก แหม ถ้ามีอันติน่าจะตายไปตัวหนึ่ง
As you wish.
เจอตัวน่าสนใจ
Flayed twins guide me.
เจอตัวน่าสนใจ
I smell
ลาก่อน
out.
โอเค ไปออกโยเนียก่อน มาโจเนีย ก็ออกอะไรต่อ ดีนะ
Very well.
ออก damage หน่อยดีกว่า ออก damage หน่อย ดีกว่ามังกี้คิงบาร์
Enough hide and seek.
ถ่ายบ้าน ถ่ายบ้าน แบบนี้ถ่ายบ้าน ถอยดีกว่า
Gold for me.
เขาไม่มีใคร โผล่เลยวะ
So it shall be.
น่ากลัว ไซเลนเซอร์ ที่มันติดเกิน อินิกมาแบ็คโฮยัง
Puny Radiant hides behind their fortifications.
อินิก มา
It's not time yet.
กำลังไป กำลังไป
Axe Life!
โอ้โห อินิกมา
You should have left well enough alone. Holy shit!
Double kill!
ไปไทนี่ ไทนี่
I'm under
ไทนี่
Double kill!
โอ้โห
Triple kill!
Triple kill เก็บหมด
You broke the enemy's bottom tower!
รับเจอ2ชาร์จเลยครับอย่างนี้
Radiant structures are fortified.
As
อ้าวอ้าวไอเด็กนี่ เด็กนี่
blood to blood. The search continues.
The enemy's bottom barracks have fallen.
เออเหอ
The enemy's bottom barracks have fallen!
เหอ มานาไม่มี
That was done in the spirit of Axe!
ว่ะ
So it shall be. Flayed twins guide.
ผมโนมานาเพื่อน ถอยกันถอยกัน
The enemy's middle tower has fallen! Axe is getting misty-eyed!
I'm not ready.
รับ เจอ
As you wish.
2ชาร์จเท่ากับ400
Enough hide and seek.
ใกล้แล้วมังกี้คิงบาร์ใกล้แล้ว
Blood money. It's not time yet.
ใครโผล่ใครโผล่โอ้โหคิว3
I go.
ผมก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น
By the flayed ones. I gain strength. As the twins direct.
อีก200มังกี้คิงบาร์ ตัวนี้ผมเล่นผมไม่ค่อยออกชาร์จนะ มันสำหรับผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
The search continues. I'm not ready. Enough hide and seek.
มานา 52% น่าจะได้ไฟหนึ่ง
What's yours is mine.
โอเค มังกี้คิงบาร์ ไอเด็กนี่ ขึ้นบ้านยากเว้ย ต้องมีคนเปิดเว้ย
Very well.
ต้องมีคนเปิด
I'm under attack!
E N D
Roshan has fallen to the Dire.
N เลยเพื่อน
Guide me.
พ่อหมีไปเอาเอจิดิกพ่อหมีก็โหดเกิน 14-1
By the flayed ones.
หมีอะโหด โอ้โห พ่อหมี ผมไม่อยากเปลืองไก่นี่เลยเว้ย
Yes.
วิ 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 จะขังพี่อะน้อง
As the winds direct.
วิ กดผิด ไอ ไปกด
I'm under attack.
อ้าว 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 อ้าว
Kill!
อ้าว อ้าว
Unstoppable! Double kill!
อ้าว พี่มี BKB อ่ะ
Yeah.
แบ็คโฮ แบ็คโฮ โอ้โห สวย <laughs> ดอเรนเจอร์บอก ไอ
The enemy's middle barracks make a nice pile of rubble.
อินิกมา กูจะได้อยู่แล้วเชียว
The enemy's top barracks have fallen.
<laughs>
Axe lies.
GG ครับอย่างนี้
The enemy's middle barracks have fallen. You now have mega creeps.
I will drain you dry.
GG ฮะ ซัดเลย
The enemy's middle tower has fallen.
<laughs>
The enemy's middle tower has surrendered
ดอเรน เจอร์คงหงุดหงิดน่าดู เอาผมไม่ได้สักที
to gravity.
As you wish.
GG ครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
The flayed ones.
ส วัส ดีครับ
Axe awards the victory honors to the Dire.
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า